แอม พีรวัศจากพระเอกตัวท็อปผันตัวขับรถส่งอาหารเพื่อลูก ต้องบอกเลยว่าในขณะที่เกิดการแพร่สะพัดของเชื้อโรคโควิด -19 ส่งผลกับทุกอาชีพให้ต้องเกิดเรื่องเดือดร้อนไปตามๆกัน ไม่พ้นแม้แต่อาชีพนักแสดง ก็ถือว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบสูงสุด เนื่องจากไม่สามารถถ่ายทำละครได้ทำให้ดารานักร้องหลายคนต้องหันมาทำอาชีพเสริม เพื่อหารายได้ให้เข้ามาในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด -19 นี้นี่เอง ล่าสุดทางด้านของหนุ่มแอม พีรวัศก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับผลกระทบ และหันมาทดลองขับแกร็บส่งอาหารชั่วคราว แต่หลังจากที่หนุ่มแอมขับรถมาได้สักพัก คาดว่าไม่น่าจะใช่เพียงชั่วคราวแล้ว โดยทางด้านของหนุ่มแอมเล่าว่า ตอนแรกก็แค่อยากขับแกร็บเพื่อหารายได้เสริม เลยลองสมัครดู แต่พอเริ่มทำไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกชอบ เพราะสนุกและได้เงินเยอะ โดยหนุ่มแอมยังได้เล่าต่อว่าโดยปกติจะรับงานตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงประมาณเที่ยง โดยจะรับทุกวัน ตกรายได้อยู่ที่วันละ 1,200 บาท ซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้ตกเดือนหนึ่งก็จะอยู่ที่ 3-4 หมื่นบาท ซึ่งทางด้านของหนุ่มแอมยังได้กล่าวต่ออีกด้วยว่า ไม่ได้รู้สึกอายแถมยังสนุกมากๆ หากว่ามีการเปิดกองละครกลับมาถ่ายได้อีก คิดว่าจะขับแกร็บต่อในเวลาว่างอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจาก newheadline.info ขอบคุณค่ะ